ตามกันต่อครับพี่น้องปฏิบัติการครั้งนี้ เริ่มขึ้นอีกแล้วครับผม สวัสดีนะครับอยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับผม ตามติดๆครับผมภารกิจ กู้ลากรถเกี่ยวข้าวติดลมครับผม4คันรวดครับพี่น้องงานนี้ขึ้นไปแล้วครับคันหนึ่งเหลืออีก3คันนะครับ
ตัวเลยเอาง่ายๆของกูต้องใช้ตำหนิเท่านั้น
ทีมงานรถเกี่ยวก็
เรือมึงนะ
เปลี่ยนสายไฮดรอลิกเรียบร้อยครับเมื่อกี้ที่แตก
ไม่งั้นมันรองรับกูไม่ได้หรอก กูมันตับใหญ่อยู่แล้ว โอ้โหที่ว่าน้ำมันหมด บอดว่าไปหมดแล้วมั้ง โอ้ให้ไปแทบครึ่งแล้วแทบครึ่ง ป่าชัดใช่ไหมอันนี้เสียชัดป่ะเนี่ย เสียชัดในเฮียเกียง
ป่าชาติเจริญทรัพย์
เฮียเกียง
<laughs> ป่าชาติเจริญทรัพย์ครับพี่น้อง โน่นอยู่ฝั่งโน้นครับหมวกแดงๆครับผม
ไอ้น้องไปไม่จบ
ล่าสุดอยู่คนใช้อ่ะ10 ล้านอ่ะ
<laughs>
ป๋าสายเปย์ป่ะ
อ่า
โอนอย่างเดียวอ่ะ
<laughs>
เปย์ไม่จบ
เอาเมียจับได้ยังเนี่ย
เล่นกันเองแล้ว
มีเมีย
นั่นไงเห็นไหมได้แพ้มาแล้วอีกหนึ่งคน ไม่มีเมีย ออกสื่อแน่นอนเลย
10 ล้อเหรอไอ้หลงเหรอ
จุ๊ยเนี่ย
เล่นกันเองแล้ว
ตลก จริงๆเลย
ป่าชาติครับตาตุงครับผม
โอ้ยเรียน100 400 5ผมบอก ประมาณ100 500เกลี้ยงเลย
เมื่อวานกูกลับบ้านแล้วนะ
คู่นี้เจอกันที่ไรหาทุกทีครับพี่น้อง
กำลังไปเฮ้ย อะไรวะ
ใครครับเจริญกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ
อันนี้กี่ปีแล้ว
ปีเดียวครับ
วันนี้ปีที่2ใช่ไหม
ใช่ครับ
จากสุพรรณบอก
ครับ
12 23
ครับไม่มีบอก
ไฟ
เราถามรายละเอียดโบคู่ครับโบคู่
ข้างไหน
12 23
เดิน
มอเตอร์โคหรืออะไรบ้าไดกิน
ได้กินครับ
ไดกินนะ
ป้าเจริญทรัพย์แน่เลย
ใช่
<laughs>
ใช่
ค่าเจริญทรัพย์
ถ้าถามอย่างนี้ต้อง
ขายเท่าไหร่
ฮะ3.2 ล้าน ฮะ ขาย ผมอยู่สุรินทร์เดียวนะปีก่อนนะ ไม่ได้ขายตอนนี้
ไม่ได้ขึ้นแล้วเอาไปเลยไง
เดี๋ยวไปตี
อ่ะ ติดเครื่องแล้วครับ ช่างอุ้ย วางแขนดันลงแล้วครับพี่น้อง รอติดตามครับผมภารกิจครั้งนี้ว่า จะขึ้นมันไปได้ไหม อ่ะ ถึงแล้วครับ ปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ ดินยันไม่อยู่แล้วครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่ถึง เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เลยไปเลยเราไม่ถึงไปเลย
รอสลิงฝั่งโน้นตึงก่อนนะครับพี่น้องสลิงที่ไปผูกไว้กับต้นไม้นะครับ ไปไป มาแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ เอา โอ้โห ได้ที่แล้วครับรถวินตอนนี้ เดี๋ยว เอาไงอะ สักครู่ครับพี่น้อง โอ้ โบคู่ด้วยครับพี่น้องคันนี้
เออ
เอาไม้รองก่อนครับ
แบบที่ดินนะ
แล้วบอกไม่มีอ่ะ ห้องพีอะ ยุบเลยเวลาจอด มันจอดดิ
เดี๋ยวไพ่ทักทายป่าชาติก่อน
ใส่เกงในพ่อมาเปล่า
สวัสดีครับผม
เอ้ามานี่
ครับผม <laughs>
ไอ้ฟืนใช้อะไรช่างอุ้ย เซฟ360นี่
น่า <laughs>
กล้วย
ใหญ่อะมึงอะ
ซอยแน่ซอยแน่ อึดใจนึง
ไม่รถมึงยังไม่ขึ้นนะกล้วย
ไม่ห้องบอก
ไปแบก
ไล่ไม่ค่อยดี พลังงาน ทีมงาน
เอาไปรุ่นเร็วไปรุ่นเร็ว มาลองทางหน้านี่บอก
เวลานั้นมันจะซุดปุ๊บ
เหนื่อยรอบสองยุ่งเลย นะครับ
โอ้ ไม้ใหญ่มากนะ ต้นสะเดาต้นหนึ่งแล้ว
อุ้มเอา เฮ้ยผมเบรกคนของเขาอย่างนี้ก็นี่มือหนึ่ง
อ่ะมุมนี้ครับพี่น้อง โอ้โห <laughs> จมมิดด้ามครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ตายสิ <laughs> โอ้ ไม่ธรรมดาครับต้นสะเดาวต้นหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง
ข้างหลังปล่อยปุ๊บ วางขวาเด้อวางขวาเด้อ วางตามมาครับข้างหน้า ยัง ดึงไหม ปล่อยก่อนระวังตีน เอา
<laughs>
เอาครับช่วยรูดหน่อย เอา หนึ่งสองสาม เอาอีกทีหนึ่ง ระวังระวังครับเอาอีกทีหนึ่งสองสาม
ต้องช่วยกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวลูกใครเนี่ย เดี๋ยว
กระแทมันลง ก็ต้องเอาดึงขึ้น มาเอายกขึ้น
อ่ะ รองไม้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ ขึ้นคันนาด้วยครับตรงนั้นนะ โอ้ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดรถวินครับผม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันครับผม สำหรับศิษย์เจริญการช่างตู้แอร์คันนี้ครับผม ทีมงานรถวินช่างอุ้ยทำสำเร็จอีกคันแล้วนะครับพี่น้อง คราวนี้ก็เหลืออีก2คันครับผมก็คือ ศิษย์เจริญคันนั้นแล้วก็ ฝั่งบนบกฝั่งโน้นอีกคันหนึ่งนะครับ รอติดตามสถานการณ์ต่อไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ